สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล ร่วมกับสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์เกมไทย อินโฟเฟด และการีน่า เปิดตัวโครงการ depa Game Accelerator Program Batch สอง สานต่อการส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพบุคคลในอุตสาหกรรมเกมไทยให้ได้มาตรฐานเทียบเคียงกับผู้ประกอบการระดับโลก ผ่านหลักสูตรฝึกอบรมใน สี่ หมวดเกมยอดนิยม พร้อมตั้งเป้าผู้สมัครเข้าร่วมโครงการจำนวน สี่สิบ ทีม สิบ ทีมในแต่ละหมวดเกม โดย หนึ่ง ทีมสามารถมีจำนวนสมาชิกได้ สามถึงห้า คน ซึ่งผู้สนใจสามารถติดตามรายละเอียดโครงการได้ที่เพจ Facebook Facebook: depa Game Accelerator Program และ ดับเบิลยู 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 ดอท depa game accelerator ดอท คอม โดยเปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมโครงการแล้ว วันนี้ถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะประกาศผลผู้ได้รับคัดเลือกในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยครับเราเห็นศักยภาพและก็การเติบโตของอุตสาหกรรมเกมนะครับทั้งปัจจุบันแล้วก็ในอนาคตอันใกล้เนี่ยแล้วก็เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคตที่เราพร้อมจะสนับสนุนนะครับ ก็เราก็เลยมีการหารือกับพันธมิตรของเรานะครับแล้วก็ มีการ ระดมสมองกันมาว่ามันควรจะต้องมีโปรแกรมที่เอาไว้พัฒนาศักยภาพนะครับแล้วก็ทำให้เป็นเวทีที่เขาได้แสดงศักยภาพตัวนั้นออกมาให้เต็มที่ครับก็ไม่ว่าจะนักลงทุนกับกับ ผู้เล่นหรือว่ากับอุตสาหกรรมโดยรวมเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการยกระดับของความสามารถอุตสาหกรรมเกมในประเทศไทยต่อไปครับความพิเศษของโครงการนี้ครับจริงๆเรารวมเอาผู้เล่น นะครับในอุตสาหกรรมเกมไม่ว่าจะเป็นทั้งไทยแล้วก็ทั้งภูมิภาคและทั้งโลกเนี่ยเข้ามาอยู่ในโปรแกรมนี้ครับเห็นรายชื่อจากพันธมิตรของเราที่มีอยู่นะครับแล้วก็ที่จริงจะไม่อยู่ใน list ของพันธมิตรด้วยเหมือนกันครับเพราะว่ารายชื่อ connection ของแต่ละแต่ละพันธมิตรที่มีมาเนี่ยมันก็จะมีมากกว่านี้เยอะนะครับก็จะเห็นว่า เป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับน้องๆที่จะเข้ามาร่วมโปรแกรมกับเรานะครับว่าถ้าท่านมีความความฝันนะครับมีความคิดสร้างสรรค์มีความสามารถเราพร้อมที่จะสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ connection นะครับความสัมพันธ์แล้วก็โอกาสต่างๆที่จะมีมาในอนาคตครับ
ครับก็สำหรับ Garena เองนะครับที่เราเอ่อเรียกว่าทำธุรกิจนะครับทางด้านเกมแล้วก็ e-sport มาอย่างยาวนานในประเทศไทยเนี่ยจริงๆเราก็มีความรู้ความเชี่ยวชาญนะครับในการ อยู่ที่อยู่ในอุตสาหกรรมตรงนี้นะครับก็เราก็เชื่อว่าความเชี่ยวชาญตรงนี้เราสามารถนำมาสร้างเป็นคลาสเรียนพิเศษนะครับที่จะมาช่วยสอนผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะครับรวมถึงคนที่สนใจตรงนี้ในด้านของการบริหารธุรกิจเกมนะครับการทำการตลาดเกมนะครับในประเทศไทยแล้วก็รวมถึงการที่จะไปต่อในระดับโลกด้วยครับสำหรับโครงการนี้จริงๆผมว่าในเมืองไทยเนี่ยเนื่องจากเราเห็นเราอยู่มานานเนี่ยเราเห็นการพัฒนาอุตสาหกรรมมาตลอดนะครับก็เห็นการเติบโตของอุตสาหกรรมนะฮะแต่ว่าในแง่ของคนที่มาเป็นผู้ประกอบการหรือว่าผู้ที่เป็นนักพัฒนาเกมจริงๆเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยยังเพิ่งเริ่มต้นนะครับงั้นผมหวังว่าโครงการนี้เองเนี่ยน่าจะจุดประกายนะครับให้คนที่มีความสนใจนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจเกมหรือว่านักพัฒนาเกมรุ่นใหม่ๆเนี่ยเข้ามาสนใจนะครับและเชื่อมั่นนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถพัฒนาตัวเองได้พัฒนาศักยภาพของตัวเองได้เพื่อเข้าสู่ธุรกิจเกมทั้งในเมืองไทยแล้วก็ในระดับโลกด้วยครับ
ทางสมาคมเองนะครับ ที จี เอ ก็มีพันธกิจในเรื่องของการสนับสนุนให้ผู้พัฒนาเกมในประเทศไทยเนี่ยได้นำเกมของตัวเองไปสู่ตลาดโลกอยู่แล้วครับ เป็นหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบของเราโดยตรงที่จะ ที่จะ make sure ว่าทุกคนได้รับการสนับสนุน แล้วก็ได้รับโอกาสที่ จะช่วยให้อุตสาหกรรมในประเทศไทยเจริญเติบโตไปได้ครับ ส่วนมากเนี่ยเกมที่ผลิตในประเทศไทยปัจจุบันนี้นะครับยังยังใช้เป็น e-sport ไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าอุตสาหกรรมเรายังจะเป็นจะต้องเจริญเติบโตกันต่อเนาะมีทีมพัฒนาที่ใหญ่ขึ้น มีทีม run อะไรนะ run event นะครับ run e-sport เนี่ยจำเป็นจะต้องใช้ แรงงาน แล้วก็ใช้ความสามารถของบุคลากรเยอะมากในการที่จะทำให้เกมเกมหนึ่งเป็น e-sport ขึ้นมา ผมก็หวังว่าสมาคมเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมที่จะผลักดันให้มี developer ที่มีศักยภาพระดับนั้นอยู่ในประเทศไทยขึ้นมาครับผม
จริงๆถึงน้องๆนะครับที่มีความสนใจที่จะเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันอุตสาหกรรมเกมของประเทศไทยในอนาคตนะครับ ก็ ถ้ามีความคิดมีความฝันนะครับ มีความตั้งใจแล้วเนี่ย พวกเรานะครับทาง depa พร้อมกับพันธมิตร เช่น Garena ที จี เอ แล้วก็ InfoFed เนี่ยพร้อมที่จะเป็น แรงกำลังขับเคลื่อนนะครับ ที่จะทำให้ทุกคนสามารถดึงศักยภาพมาใช้อย่างเต็มที่นะครับ โครงการดังกล่าวเนี่ยจะมีการทั้งอบรมนะครับ มีการทั้งให้ case study มีทั้งให้ความรู้ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างเพิ่มเติม เพื่อจะทำให้ทุกท่านพร้อมในการที่จะไป แย่งชิงนะครับเวทีในตลาดโลกเป็น หลักนะครับ เป็นกำลังสำคัญของอุตสาหกรรมเกมไทยต่อไปในอนาคตครับ